สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาทที่มีราคาสูงทั้ง2เหรียญเลยนะครับวันนี้จะเป็นอย่างไรก็ฝากให้ทุกท่าน รับข้อมูลกันในคลิปนี้นะครับ เราไปที่ข้อมูลเหรียญแรกก่อน นะครับเหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองชนิดราคา10 บาทนั่นเองนะครับเป็น10 บาทรุ่นเก่านะครับพี่น้อง ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญระบุ ภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งคือรัชกาลที่9นะครับลักษณะความพิเศษด้านหน้านั้นนะครับ ของเหรียญชนิดราคา10 บาทเราจะเห็นได้ในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินใต้พระบรมรูปตรงนี้นะครับที่เราเห็นค่อนข้างที่จะบ่อยส่วนด้านบนนะครับเราจะเห็นตรง ริมขอบตรงนี้นะครับริมขอบตรงพระเศียรตรงนี้เราจะเห็นได้เป็นลักษณะเป็นเม็ดนะครับ นั่นคือความพิเศษด้านหน้านะครับที่เราเห็นได้ค่อนข้างที่จะบ่อยส่วนวงขอบ เราจะเห็นเป็นการปั๊มขยับหรือว่าปั๊มเบี้ยวต่างๆนะครับ บางคนก็เรียกว่าเหรียญ error coin บางคนก็เรียกว่าเหรียญปั๊มขยับบางคนก็เรียกว่าเหรียญไส้แตกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละท้องที่จะเรียกกันนะครับนี่คือลักษณะด้านหน้านะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเหรียญ10 บาท2สีจะเป็นลักษณะเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนเหรียญที่ระลึก ในวาระต่างๆนะครับหรือว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนจะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ซึ่งลวดลายต่างๆเราจะดูได้จาก จุดสูงสุดนะครับของพระปรางนะครับจุดสูงสุดก็คือจุดมุมโค้งนะครับมุมโค้งหรือว่า ตรงสันนะครับสันที่มัน สูงสุดนี่เองนะครับตรงนี้ ส่วนใหญ่นะครับนักสะสมนั้นเขามองเหรียญว่าเหรียญนี้มันสึกหรอมากน้อยขนาดไหนนะครับเขาก็จะมองจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี การสึกหรอไปบ้างนะครับเนื่องจากว่าลวดลายต่างๆปกติเขาจะต้องเป็นลวดลายลักษณะแบบนี้นะครับ ลวดลายที่เรามองเห็นเป็นลวดลายแบบนี้ตรงนี้มันไม่มีนะครับนั่นก็คือ ลวดลายนั้นมันโดนกดทับลงไปแล้วก็ทำให้ลวดลายนั้นแตกนี่คือความสึกหรอนะครับที่เขามองกันถ้าเป็นด้านหน้านะครับเขาก็จะมองจากพวกเส้นผมหรือว่าลวดลายต่างๆนะครับ ที่มันยังคงเห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ นั่นคือการสึกหรอส่วนเหรียญปีพศ 2549 นี้นะครับ UNC เขาประเมินเพียงแค่ 60 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้มีความพิเศษนั่นก็คือเหรียญเนื้อเกินนะครับ เราจะเห็นได้เยอะมากๆสำหรับเหรียญเนื้อเกิน หลายๆช่องนั้นก็มีการ รับซื้อกันในราคาที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับคนซื้อและก็คนขายนะครับ ส่วนราคาส่วนใหญ่ที่เราเห็นมีการซื้อขายก็ราคาตั้งแต่ 60-70 บาท ไปจนถึง 100 120 150 ขึ้นอยู่กับ ความใหญ่โตหรือว่าความสวยงามของ เนื้อเกินนะครับ นั่นก็คือ ความพิเศษเนื้อเกินที่มีการซื้อขายกันนะครับ ราคาก็ราวๆประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเหรียญเนื้อเกินนะครับ อีกเหรียญหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษเขาก็มีราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ เราดูนะครับ ดูส่วนใหญ่แล้วเหรียญ10 บาทนั้นปกติ เราจะเห็นเส้นวงด้านในนี้ขึ้นโดยรอบนะครับ ปกตินะครับ อาจจะมีเป็นบางปีพศเท่านั้นที่ มันไม่มีนะครับยกตัวอย่างเช่นเหรียญของปีพศ 2532 เราจะเห็นได้ว่า ขอบของนิกเกิลทองเหลืองตรงนี้จะไม่ค่อยมีสันขึ้นลักษณะแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เป็นเพียงแค่บางปีพศเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่มีสันขึ้นก็อาจจะมีสีขาวบ้างนะครับเป็นปกติของเหรียญปีพศ 2532 นะครับ แล้วก็วงขอบนี้ บางปีพศก็จะเด่นชัดมากนะครับด้านหน้านะครับ ทุกอย่างนะครับเหรียญ10 บาทรุ่นเก่านี้จะเป็นเหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกับความสวยงามของแต่ละเหรียญนั่นเอง วงขอบเป็นเหมือนกันนะครับพี่น้อง ส่วนด้านหลังนะครับทำไมถึงบอกว่าแค่ปีพศเขาก็จะมีราคานะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับ ซึ่งปีพศ 2542 นี้ไม่จำเป็นจะต้อง มีความพิเศษนะครับ เราก็จะเห็นได้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมนั้นในราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพนั้นมันเทียบเท่า UNC นะครับ เทียบเท่านะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ที่มีสภาพที่สมบูรณ์ ยกตัวอย่างนะครับ ลวดลายต่างๆนี้ชัดเจนนะครับ สวยงามและสมบูรณ์ ตัวอักษรต่างๆนั้นไม่แตกนะครับ ไม่แตกหรือว่าไม่สึกหรอนั่นเอง ตัวนั้นก็มีราคาหลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง UNC นะครับ เขาประเมินเหรียญ ปีพศ 2542 นี้เอาไว้ถึงราคา 600 บาทต่อเหรียญนะครับ นั่นคือราคา UNC ที่ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตามเพจต่างๆหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือตามแผง ย่อยนะครับแผงย่อยต่างๆนั้นเราก็ยังเห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาที่สูงเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือข้อมูลของเหรียญทั้ง2ปีพศนี้นะครับที่เป็นเหรียญที่มีความน่าเก็บสะสม กษาปณ์เมืองสยามก็เลยได้นำเอาข้อมูลเหรียญมาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้นะครับหวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ